สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Stronghold ข้ามมิติพิทักษ์ป้อม ปี สองพันสิบเจ็ด วิทยา หนุ่มนักเรียนมัธยมปลายที่กลัวความสูง เพราะอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ทำให้เขามีความทรงจำอันเลวร้ายมาจนถึงปัจจุบัน จากเหตุการณ์ในวันนั้น มันก็ทำให้เขาใช้ชีวิตอยู่กับแม่เพียงลำพัง ในวันหนึ่ง ทางโรงเรียนของวิทยาได้จัดทัศนศึกษานอกสถานที่ เพื่อไปดูสุริยุปราคาที่อุทยานแห่งหนึ่ง ซึ่งในอุทยานจะต้องข้ามสะพานแขวนที่สูงถึงหนึ่งร้อยเมตร นั่นทำให้วิทยากลัวจนฉี่ราดกางเกง เขาเลยวิ่งหนีออกมา เพราะรู้สึกขายขี้หน้าเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนขี้ขลาดขนาดไหน แต่ทว่าชิคเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาก็คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังปลีกตัวออกมาจากกลุ่มเพื่อน จู่ๆมันก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ทำให้ชิคพลัดตกหน้าผา ในตอนนั้นเขาพยายามขอความช่วยเหลือจากวิทยา แต่เพราะกลัวความสูง ทำให้วิทยาลังเลที่จะเข้าไปช่วยเพื่อน และนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันที่สุริยุปราคาเกิดขึ้นพอดี แล้วในทันใดนั่นเอง มันก็เกิดเหตุปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้น ทำให้วิทยาถูกดูดเข้าไปในถ้ำลึกลับ หลังจากนั้นเด็กชายก็มาโผล่อีกด้านหนึ่งของถ้ำ ก่อนที่ประตูจะปิดไปต่อหน้าต่อตาเขา ในระหว่างที่วิทยากำลังสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็บังเอิญเจอกับโอเลชโก ซึ่งเป็นนักรบหนุ่มที่กำลังถูกนักฆ่าชาวคูมันรุมเล่นงานอยู่ แล้ววิทยาที่แอบดูอยู่นานก็เสียหลักพลัดตกเขา ทำให้โทรโข่งที่เขาพกมาส่งเสียงดังสนั่นไปทั่วป่า และมันก็เรียกความสนใจจากพวกคูมัน จนโอเลสโกหาจังหวะหนีออกมาได้ และในขณะที่พวกดูมันกำลังจะจับตัววิทยา โอเลสโกก็ขี่ม้ามาชิงตัวเขา และพากลับไปที่ป้อมปราการรีมิว พอมาถึงหมู่บ้าน วิทยาก็ถูกลายล้อมไปด้วยผู้คนที่แต่งตัวแปลกๆ ซึ่งพวกเขาเองก็มองว่าวิทยาแปลกไม่แพ้กัน วิทยาก็เลยถูกจับขังเพื่อรอการพิพากษา ในเช้าวันต่อมา เขาถูกจับลอยแพกลางแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ในทันใดนั้นเอง เขาก็ถูกอะไรบางอย่างดึงลงไปในน้ำ แต่เพียงไม่นาน วิทยาก็ลอยขึ้นมาจากแม่น้ำอย่างปลอดภัย และนั้นก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า วิทยาบริสุทธิ์พอที่จะเป็นชาวรีมิว หลังจากได้ทำความรู้จักกับคนในหมู่บ้าน เขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่า เขาย้อนเวลากลับมาถึงพันปี และเพื่อหาทางกลับไปยังโลกอนาคต เขาก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้ปู่และหัวหน้าหมู่บ้านฟัง เพื่อทำให้ทุกคนช่วยกันหาทางพาเขากลับไปยังโลกอนาคต ซึ่งปู่แห่งป้อมรีมิวก็เลยแนะนำว่า ถ้าสุริยุปราคาเป็นตัวกลางเปิดประตูมิติ ส่งเขามายังสถานที่แห่งนี้ ทางเดียวที่วิทยาจะกลับไปยังเวลาเดิมได้ก็คือ ต้องรอสุริยุปราคาเกิดขึ้นอีกครั้ง อาจจะเป็นหนึ่งปี หรืออาจจะเป็นหนึ่งร้อยปีต่อจากนี้หรือวิธีง่ายกว่านั้นก็คือไปถามจอมเวทซึ่งจอมเวทที่ว่าก็คือไม่ใช่ใครก็จะถามได้เพราะพวกจอมเวทเขามักจะมีบททดสอบมาให้พวกที่อยากรู้คำตอบเสมอ ก็เลยมักจะมีข่าวลือออกมาว่าใครที่เลือกพึ่งพาจอมเวทถ้าไม่ผ่านบททดสอบนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็จะไม่มีชีวิตกลับมาทว่าการพึ่งพาจอมเวทก็เป็นหนทางเดียวที่วิทยาจะได้กลับบ้านเขาก็เลยขอให้โอเลชกาสอนฟันดาบสอนยิงธนูสอนการต่อสู้ทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้ผ่านการทดสอบของจอมเวทในเวลาเพียงไม่นานวิทยาก็กลายเป็นที่รักของชาวรีมิวรวมไปถึงโอเลนกาสาวสวยอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขาหลังจากฝึกฝนทักษะการต่อสู้อยู่หลายวันวิทยาก็เก่งพอที่จะผ่านการทดสอบนั่นจึงทำให้เขาเดินทางไปยังหุบเขาของจอมเวทพร้อมกับโอเลนกาพอมาถึงหุบเขาที่เงียบสงบวิทยาก็เข้าสู่มิติมหัศจรรย์ของจอมเวทซึ่งจอมเวทก็ไม่ได้ทดสอบฝีมือในการต่อสู้ของวิทยาแต่อย่างใดแต่เขาถามเพียงแค่ว่าความกลัวที่สุดในใจของเขาคืออะไรถ้าวิทยาตอบไม่ตรงก็จะถูกขังอยู่ในมิตินี้ไปตลอดกาลนั่นจึงทำให้เขาเล่าความกลัวที่สุดในชีวิตนั่นก็คือเหตุการณ์ที่รถเกิดอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนความกลัวนั้นยังตามหลอกหลอนเขามาจนถึงปัจจุบันนี้หลังจากได้รับคำตอบที่ถูกใจจอมเวทก็บอกวิธีที่จะช่วยให้วิทยากลับไปในช่วงเวลาเดิมนั่นก็คือต้องตามหาศิลารูปเปรูนมันอยู่ที่นกไร้ปีกทำรังและจะเห็นมันก็ต่อเมื่อนั่งคล่อมสายลมหลังจากได้คำตอบจากจอมเวทวิทยาก็ถามโอเลนกาว่าอะไรคือนกไร้ปีกทำรังโอเลนกาก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าที่หมู่บ้านของเขามันมีนกกระสาอยู่ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสงบสุขผู้คนไม่ก่อสงครามและพอเดินทางมาถึงหมู่บ้านนกกระสาวิทยาก็ได้ใช้กระแสลมหาตำแหน่งของศิลาเปรูนซึ่งศิลาเปรูนก็ถูกซ่อนอยู่ใต้น้ำในหมู่บ้านหลังจากวิทยาได้ศิลามาครอบครองจู่ๆพวกคูมันก็บุกมาถล่มหมู่บ้านนกกระสาทันทีและเมื่อชาวรีมิวเห็นสัญญาณเพลิงไหม้พวกเขาก็รีบส่งนักรบไปช่วยทันทีซึ่งเหล่านักรบผู้เก่งกาจก็สามารถจัดการกับพวกคูมันได้หลังจากการตรวจสอบการรุกรานของพวกคูมันพวกเขาก็ได้รู้ว่าพวกคูมันมันไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีหมู่บ้านนกกระสาแต่พวกมันตั้งใจจะชิงศิลาวิเศษจากวิทยาต่างหากถึงแม้พวกเขาจะไม่รู้ว่าพวกมันรู้เรื่องวิทยากับศิลาวิเศษได้อย่างไรแต่ในฐานะนักรบพวกเขาก็คิดว่าพวกคูมันจะต้องมีแผนการร้ายอย่างแน่นอนในขณะเดียวกันคานหัวหน้าของพวกคูมันเขาก็ได้ทำโทษหมอผีที่ทำนายผิดพลาดทำให้ทหารของเขาถูกเล่นงานหมอผีก็เลยขอโอกาสแก้ตัวและบอกว่าเขาไม่ได้รู้ทุกอย่างแต่เขาเชื่อว่าวิทยาที่เขาเห็นนิมิตนั้นคือผู้ส่งสารจากวิญญาณและเขาก็รับปากว่าเขาจะเอาศิลาวิเศษมาอยู่ในมือของคานให้ได้ กลับมาที่ป้อมรีมิวหลังจากได้ศิลาวิเศษชาวรีมิวก็ส่งวิทยากลับบ้านที่หินคร่ำครวญแต่ไม่ว่าจะทำยังไงประตูมิติก็ไม่ยอมเปิดเพราะจะต้องใส่พลังลงไปในศิลาซะก่อนปู่ก็เลยบอกว่าศิลาเปรูนเป็นเทพแห่งฟ้าร้องการจะใส่พลังให้ศิลาต้องรอให้ถึงวันที่ฝนตกฟ้าคะนองซะก่อนซึ่งในระหว่างนี้ปู่กับวิทยาก็ช่วยกันเก็บรักษาศิลาไว้เป็นอย่างดีจนกระทั่งวันหนึ่งทั้งคู่ก็พบว่าศิลาได้หายไปแต่ที่ไหนได้สาวๆในหมู่บ้านนั้นเอามาทุบถั่วเล่นปู่ก็เลยหาที่ซ่อนให้มันใหม่โดยเขาจะเอาศิลาขึ้นไปซ่อนบนป้อมปราการที่สูงที่สุดซึ่งนั่นก็ทำให้วิทยาเกิดปอดแหกขึ้นมาเพราะว่าเขานั้นกลัวความสูงปู่ก็เลยสอนวิทยาว่าเขาจะต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้เพราะไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความคิดของตัวเองหลังจากนั้นเขาก็พาวิทยาขึ้นมายังป้อมปราการที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อที่จะซ่อนศิลาหลังจากนั้นไม่กี่วันฟ้าฝนก็เทลงมาอย่างหนักจนทำให้ชาวคูมันที่ถูกจับมาเป็นทาสต้องนอนหนาวสั่นตลอดทั้งคืนวิทยาที่เห็นแบบนั้นเขาจึงไม่ลังเลที่จะออกไปช่วยทาสคนนั้นโดยไม่สนใจเลยว่าตัวเองจะเปียกนั่นก็เลยทำให้เขาได้ใจโอเลนกาไปเต็มๆและในวันเดียวกันก็เกิดฟ้าผ่ามาที่ป้อมปราการทำให้ศิลาตกมาที่หน้ากรงขังของทาสชาวคูมันชาวคูมันคนนั้นก็เลยขโมยศิลาแล้วแหกคุกออกไปหลังจากวันนั้นวิทยาก็ได้ช่วยปู่สร้างเครื่องร่อนเพื่อเอาไว้ต่อกรกับพวกคูมันในขณะเดียวกันชาวคูมันที่กลับไปยังเผ่าซึ่งปรากฏว่าทาสคนนั้นก็คือพี่ชายของคานถึงแม้ว่าหน้าตาเขาจะดูน่ากลัวแต่จิตใจเขากลับมุ้งมิ้งเพราะเขาแหกคุกออกมาเพื่อขโมยไก่มาเป็นของขวัญให้น้องชายแต่คนโหดเหี้ยมอย่างคานก็ไม่ได้สนใจนั่นก็เลยทำให้คานเตะกระป๋องของพี่ชายด้วยความโมโหและในทันใดนั่นเองเขาก็ได้เจอกับศิลาที่พี่ชายหยิบติดมือมาด้วยซึ่งมันก็เป็นผลจากพิธีกรรมของหมอผีที่เรียกร้องหาศิลาแต่ไม่ว่าหมอผีจะพยายามเปิดใช้งานศิลาอย่างไรเขาก็ไม่สามารถเปิดมันได้เพราะคนที่จะเปิดมันได้คือคนที่เจอมันเป็นคนแรกเท่านั้นในวันต่อมาระหว่างที่โอเลนกากับปู่ออกไปเก็บโคลนเพื่อมาทาสีเครื่องร่อนพวกเขาก็ถูกพวกคูมันดักโจมตีแล้วปู่ก็พลาดท่าถูกพวกมันแทงส่วนโอเลนกาก็ถูกจับตัวไปเพราะพวกมันคิดว่าเป็นวิทยาก่อนที่ปู่จะสิ้นลมหายใจในวันนั้นปู่ก็ได้สั่งเสียกับชาวรีมิวว่าให้ไปช่วยโอเลนกากลับมาให้ได้ปู่จะได้นอนตายสักทีทุกคนที่ได้ฟังในวันนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกับวิทยาเพราะคุณปู่เป็นคนสอนให้เขาก้าวข้ามความกลัวและทำให้ชีวิตของเขามีความหมายในระหว่างที่ตัวเขากำลังนึกถึงช่วงเวลาที่เคยทำเครื่องบินกับปู่อีกาของคานก็เอานกกระดาษที่วิทยาเคยพับให้โอเลนกามาส่งซึ่งมันเป็นสารจากคานที่บอกให้เข้าไปหาเพื่อแลกกับชีวิตของโอเลนกา และในคืนนั้นวิทยาจึงบุกไปยังป้อมของคานเพื่อไปช่วยโอเลนกาเพียงลำพังซึ่งทันทีที่เข้าไปถึงพวกมันก็ให้วิทยาใส่พลังเข้าไปในศิลาซึ่งตัววิทยาเองเขาก็ไม่รู้วิธีใส่พลังเช่นกันเขาก็เลยหลอกเล่นกลจุดประทัดตบตาพวกคานและตั้งใจจะพาโอเลนกาหนีไปพร้อมกับศิลาทว่าคานก็ดันรู้ทันและก็ไม่ได้หลงกลเขามันก็เลยยื่นคำขาดว่าถ้ายังเล่นลูกไม้กับมันอีกมันจะฆ่าโอเลนกาซะณจังหวะนั้นวิทยาก็เลยต่อรองว่าถ้าเขาเปิดใช้งานศิลาได้ขานจะต้องไว้ชีวิตเขากับโอเลนกาเมื่อดิวข้อตกลงได้วิทยาก็นึกถึงเรื่องเล่าของคู่รักที่โอเลนกาเคยเล่าให้ฟังนั่นจึงทำให้เขาเปิดใช้งานพลังศิลาได้สำเร็จหลังจากคานได้สิ่งที่มันต้องการมันก็ไม่ฆ่าวิทยากับโอเลนกาตามสัญญาแต่ทว่ามันกลับสั่งให้พี่ชายของมันเป็นคนฆ่าทั้งคู่แทนโดยหลอกพี่ชายว่านี่คือของขวัญที่น้องชายอยากได้ทว่าพี่ชายของคานกลับฆ่าวิทยาไม่ลงเพราะว่าวิทยาเคยช่วยบังฝนให้เขาในตอนที่เขายังเป็นทาสนั่นจึงทำให้เขาปล่อยวิทยากับโอเลนกาหนีไปในจังหวะนั้นเขาก็เลยมอบลูกอมเป็นของขวัญให้พี่ชายของคานเพื่อเป็นการขอบคุณนั่นเองพอคานรู้ว่าถูกพี่ชายหักหลังมันก็เลยจัดการฆ่าพี่ชายตัวเองอย่างไม่ปราณีหลังจากนั้นคานก็ได้ให้หมอผีทำพิธีกรรมปลุกอะไรบางอย่างขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นวิทยากับโอเลนกาก็ได้รอดชีวิตกลับไปจนถึงหมู่บ้านซึ่งพอมาถึงเขาก็ได้เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับหัวหน้าหมู่บ้านฟังหลังจากนั้นชาวรีมิวก็เตรียมตัวรับศึกหนักที่กำลังจะมาถึงถึงแม้พวกเขาจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ตามไม่กี่วันต่อมาหลังจากที่พวกคู่มันได้สิ่งที่พวกมันต้องการมันก็บุกมาที่ป้อมของรีมิวซึ่งสิ่งที่พวกมันปลุกมาต่อกรกับรีมิวก็คือนักรบหินโกเลมทว่าชาวรามิวนั้นกลับไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดพวกเขายิงปืนใส่หินโกเลมจนเกือบทำให้มันเสียท่าทว่าหมอผีก็สามารถควบคุมโกเลมให้มันตอบโต้ชาวรีมิวโดยใช้ศิลาและพอเห็นท่าไม่ดีโอเลนโกจึงลงไปต่อกรกับโกเลมแล้วหลอกล่อให้มันตกไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านและนั่นจึงทำให้ชาวรีมิวคิดว่าพวกเขาชนะแล้วแต่พวกเขากลับคิดผิดเมื่อหมอผีได้ปลุกโกเลมขึ้นมาอีกครั้งและโจมตีชาวรีมิวอย่างไม่ทันตั้งตัววิทยาที่เห็นแบบนั้นเขาจึงรีบไปยังป้อมปราการของชาวรีมิวเพื่อไปเอาเครื่องร่อนที่เขากับปู่เป็นคนสร้างซึ่งก่อนจะร่อนลงมาวิทยาก็ได้ย้ำกับตัวเองว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวชาวรีมิวทั้งหมดอยู่ข้างเขาหลังจากนั้นเขาก็ร่อนลงมาอย่างกล้าหาญแล้วก็แย่งศิลาจากหมอผีมาได้ทำให้โอเลนการอดตายอย่างหวุดหวิดแต่ว่าในทันใดนั่นเองขานก็ตามมาเอาศิลาคืนทว่าวิทยากลับไม่ยอมเขาจึงโยนศิลาลงไปในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้ร่างของโกเลมค่อยๆสลายหายไปด้วยเมื่อนักรบหินถูกทำลายขานก็โกรธจัดและจะฆ่าวิทยาแต่โอเลนกาก็เข้ามาช่วยได้ทัน เขาต่อกรกับคานอย่างดุเดือดจนสุดท้ายคานก็พลาดท่าตกเขาตายในที่สุดหลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลงก็ถึงเวลาที่วิทยาจะต้องกลับไปยังโลกของตัวเองเพราะว่าในตอนนี้สุริยุปราคากำลังจะหายไปเมื่อเดินทางไปถึงหินคร่ำครวญประตูมิติก็เปิดรอพอดีวิทยาจึงบอกลาทุกคนและโอเลนกาโดยเขาสัญญาว่าจะกลับมาหาเธออีกก่อนจะเข้าไปในประตูมิติแล้วกลับมาที่อุทยานที่ในตอนนี้ชิกเพื่อนของเขากำลังจะตกเขาวิทยาจึงพุ่งตัวลงไปและช่วยเพื่อนของเขาอย่างกล้าหาญและนั่นก็ทำให้เขาได้ใจเพื่อนร่วมชั้นของเขาไปเต็มๆชิกบอกว่าฉันคิดว่านายกลัวจนไม่กล้ามาช่วยฉันซะอีกนั่นจึงทำให้วิทยาเล่าเรื่องราวที่เขาเพิ่งไปเจอมาจนทำให้เขาปลดล็อกความกลัวของตัวเองได้ถึงแม้ตอนนี้เขาจะกลัวความสูงอยู่แต่ก็ไม่ได้มากขนาดที่เขาจะไม่กล้าฝ่าฟันเข้าไปช่วยเพื่อนนั่นจึงทำให้ชิกงงว่าเพื่อนรักของเขาพูดอะไรแต่ว่าเขาก็ดีใจมากที่เพื่อนของเขาสามารถก้าวข้ามความกลัวของตัวเองหลังจากทัศนศึกษาในวันนั้นวิทยาก็หาข้อมูลเกี่ยวกับหินตำนานที่โอเลนกาเคยเล่าให้ฟังจนเขาได้ตำแหน่งของหินก้อนนั้นเขาจึงเดินทางไปสัมผัสมันในขณะที่อีกด้านโอเลนกาก็สัมผัสมันเช่นกันถึงแม้พวกเขาจะอยู่คนละช่วงเวลาแต่ก็สัมผัสถึงกันด้วยรักแท้ผ่านก้อนหินของอัศวินผู้คลั่งรักและหนังก็ตัดจบลง